สรุปคนละครึ่ง พลัส ใช้สิทธิได้ถึงวันไหนกันแน่ เผยแพร่โดยสนุก คนละครึ่ง พลัส ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ถึงวันไหนกันแน่คลังเคยตอบคำถามนี้ไปแล้วเช็คด่วน คนละครึ่ง พลัส ยังเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามกันอย่างต่อเนื่องเพราะใกล้จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วซึ่งก็มีชาวเน็ตบางคนถกเถียงกันคอเป็นเอ็นเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง พลัส ว่าสรุปแล้วคนละครึ่ง พลัส สามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่เท่าไหร่กันแน่บ้างก็บอกว่าใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสิบแปด บ้างก็บอกว่าวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบแปด จนบางครั้งทำให้ผู้ใช้สิทธิบางคนที่มีสิทธิคงเหลืออยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเกิดความสับสนว่าคนละครึ่ง พลัส ใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่ คำตอบคือกระทรวงการคลังเคยเปิดเผยไทม์ไลน์คนละครึ่ง พลัส ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม ไว้ตั้งแต่เริ่มโครงการแล้วว่าคนละครึ่ง พลัส สามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเท่ากับว่าหากพ้นกรอบวันเวลาที่กำหนดจะไม่สามารถใช้สิทธิได้อีกต่อไป นับเป็นการสิ้นสุดโครงการคนละครึ่ง พลัส อย่างเป็นทางการ สรุปคนละครึ่ง พลัส ใช้สิทธิได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเท่านั้น หากพ้นวันเวลาดังกล่าวถือเป็นการสิ้นสุดโครงการคนละครึ่ง พลัส อย่างเป็นทางการ